สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ AB Coffee กาแฟผงสำเร็จรูปผสมรังนก และคอลลาเจนคุณภาพพรีเมียม สนใจโทร 065-594-1925
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะในเบรกสุดท้ายของเรานะฮะช่วงนี้นะสนับสนุนโดยนะ AB Coffee กับช่วง
คันปากอยากดันครับ
นะฮะ AB Coffee คุณผู้ชมนะสันต้องหอมไหมหอมไหม
หอมมาก
หอมมากนี่กาแฟ
คลุ้งในสตูเราเลย
นะคุณผู้ชมนะ AB นะ AB Coffee นะฮะ
กลิ่นดีมาก
กลิ่นหอมมากเพราะว่ากาแฟตัวนี้เนี่ยสกัดจากพันธุ์อาราบิก้าที่คุณไปเดินตามซื้อตามห้างอ่ะที่คุณไปซื้อ
ครับแพงแพง
4 5 6 700อ่ะ
แพงไง
นี่แหละเขาใส่ไปใน AB Coffee
อ่า
อาราบิก้าเนี่ยแหละฮะและนอกจากกาแฟที่ดีแล้วเนี่ยหลักๆที่เขาใส่อีกอันนึงก็คือคอลลาเจน
ครับ
ตัวนี้เขาเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่คอลลาเจนแล้วก็เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่รังนกด้วย
โอ
เพราะว่าเจ้าอื่นไม่กล้าใส่เพราะมันแพงแต่ AB Coffee เนี่ยเขาใส่รังนกด้วย
้ อ่า อยู่ในกล่องเลย
นอกนั้นเนี่ยนะฮะยังมีสารสกัดจากอะโวคาโดถั่งเช่าตังกุยนะฮะส้มแขกแล้วก็ครีมเทียมเนี่ยทำจากน้ำมันรำข้าว
โอ้โห
แล้วก็มีสารสกัดจากขมิ้นชันด้วยเช่นเดียวกันนะฮะบางคนฝากถามว่าพี่เต๋าหนูลดน้ำหนักหนูทานได้ไหมหนูอยากทาน
ดีเลย อ่า ทานได้หรือเปล่าคุณแม่
มันน่าทานมากแล้วโปรมันคุ้มมากทานได้ไม่มีน้ำตาลนะฮะแล้วก็คอเลสเตอรอล
อืม
0% ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะดื่มได้นะฮะกับ
ครับ
AB Coffee ผสมรังนกและก็คอลลาเจนวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ซื้อ 4 กล่องแถมแก้ว AB Coffee ไปอีก 1 ใบครับและเรานะฮะจะแถมนะครับกาแฟ
อร่อย ร้อนแล้วอ่ะ
AB Coffee ไปอีก 1 ซองเลย ราคาทั้งหมดเนี่ยนะครับเพียงแค่ 1,190 บาท ราคารวมทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมจาก 3,000 นะ เราขายให้ราคาพิเศษเพียงแค่ 1,190 บาทเท่านั้นใครสนใจกับ AB Coffee โทรเลยครับ อย่าช้าฮะเบอร์นี้ฮะ065 594 1925 ย้ำอีกหนึ่งรอบบอกอีกหนึ่งครั้งครับ065 594 1925 นะครับ
อ่ะนะคุณผู้ชมกาแฟวางไว้นานเนี่ยมันไม่ร้อนแล้วนะฮะต้องเอาร้อนๆนะฮะ
อ่า
ร้อนๆควันออกมันหอมนี่ขนาดไม่ร้อนยังหอมเลยนะครับ
กลิ่นขึ้นมาเลย
นะฮะเพราะว่าร้อนๆเนี่ยเราจะทานอย่างอร่อยด้วยการทานกาแฟแล้วทานกับอาหารอย่างเช่นปลาท่องโกอย่างเงี้ย
อืม อืมดีเลยคุณแม่ทานทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันมีประโยชน์
จริงๆหมอห้ามทานกาแฟห้ามพี่เต๋าทานกาแฟ
มันจะมีพวกครีมเทียมใช่ไหม
ไม่ใช่กาแฟปกติเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นความดันกับเป็นเบาหวานแต่กาแฟตัวนี้นี่เขาบอกเลยว่า
อ๋อโอ้ใช่
0% นะฮะอ่ะ
โอ้โหดีเลยปลอดภัย
คุณผู้ชมนะฮะ Blackpink ใช้เวลาแค่
ครับ
3 นาทีกว่าๆนะฮะขโมยหัวใจนะผู้เชี่ยวชาญวงการเพลงของอเมริกายกเป็นวงป๊อปยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
เราก็จะเห็นว่าวงการ K-POP หรือว่าวงการในเอเชียของเราจะดังแค่ในโซนนี้ แต่ว่าตอนนี้ออกไปนู่นแล้วครับในหลายๆ
ฮะ
ทุกทั่วมุมโลกแล้วกันสำหรับวง Blackpink นะที่ คว้าใจคนทั้งโลกได้มีทั้งงานเพลงที่เป็นของตัวเอง รวมไปถึงไปร้อง featuring กับคนที่เป็นศิลปินต่างชาติระดับโลกอย่างเลดี้กาก้าหรือว่าครั้งก่อนที่เพลง Ice Cream นี่ก็ไปร้องกับเซเรนาโกเมสนี่ก็ถือว่าสร้างนะความปรากฏการณ์ใหม่แล้วกันของวงการที่เพลงเกาหลีเนี่ยนะฮะโด่งดังเคป๊อปโด่งดังไปถึงทั่วโลกเลย
โอ้ดังหมดเลย อ่า
ตอนนี้ Blackpink เองได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้นของฝั่งอเมริกาครับ จนทำให้ทางด้านของประธานฝ่ายการตลาดแบรนด์ระดับโลกเนี่ย LLC ซึ่งเป็นบริษัทผลิตของเล่นที่ตั้งอยู่ในฟลอริดา แน่นอนว่าบริษัทนี้ถ้าพูดไปรู้จักกันดี เพราะว่าจะเกาะติดตามทุกเทรนด์คอยเกาะติดกระแสอยู่ตลอดว่า ไม่ว่าจะเป็นดาราคนไหนดังหรือหนังไหนดังหรือกระแสอะไรก็แล้วแต่ที่มันดังทั่วโลกเนี่ยจะมาทำเป็นการตลาด
ฮะ
ซึ่งสาว Blackpink วง Blackpink ก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย
ฮะ
ซึ่งพอ3นาทีเนี่ยออกไปปุ๊บโปรโมทไปปั๊บเนี่ยโอ้โหครองใจคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะฮะ
ฮะ
ทั้งหมดนี้ก็นับว่าเป็นความสมบูรณ์แบบที่สาวๆวง Blackpink คุณแม่
ฮะ
ได้มาเป็นศิลปินเปิดตัวรายการใน YouTube ของ Topper นะฮะที่เน้นที่เพลงที่ดีที่สุดกำลังมาใหม่มาแรง
ฮะ ฮะ
โดยสี่สาวพูดคุยถึงเรื่องต่างๆ ก่อนจะดึงเข้าสู่เพลงนี้เลยครับ Love Sick Girl นับเป็นการเปิดตัว
ฮะ
MV ดังกล่าวทำให้ยอดวิวเนี่ยพุ่งไปถึง 240 ล้านเขาบอกว่า 3 นาทีแค่เนี้ย
โอ้เยอะมาก เยอะมาก
คนทั้งโลกรักเธอหมดแล้ว
อ่ะนะฮะเป็นศิลปินคุณภาพนะ Blackpink นะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่ครับ
เพจดังทิ้งระเบิดนะฮะชวนลุ้นกำลังจะมีข่าวใหญ่คนก็แห่ไปว่าคู่ไหนก็จะกำลังจะแต่งงานกันนะฮะ
โอ้ มีเรื่องให้ขาเมา
เจ๊มอย 108ใช่ไหม
ได้แล้วครับเจ๊มอย108ออกมาโพสต์อีกแล้วทิ้งระเบิดก้อนใหญ่ครับหลายคนก็สงสัยออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆอะไรนะ
ใช่ไหม ลูกใหญ่ได้ไหม ระเบิดก้อนใหญ่มันดูเป็นขี้นะ
เป็นลูกใหญ่ละกันเป็นระเบิดลูกใหญ่ละกันอ้าวทิ้งในหน้าเพจของเจ๊มอย108บอกว่าไม่กี่วันเนี่ยน่าจะมีข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งนะทำเอาคนต่างคาดเดากันไปต่างๆนานาว่าเอ๊ะมันจะเกิดอะไรขึ้น
ลูกใหญ่เถอะ เออ
และเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซุปตาดาวหรือคนดังคนไหนหรือเปล่าในวงการบันเทิง
ฮะ เออ
และก็ที่มีพูดถึงมากที่สุดก็จะเห็นเป็นข่าวเรื่องของการแต่งงานคุณแม่
ฮะ
แม่มีซุบซิบได้ยินมาบ้างไหมฮะเรื่องนี้
ก็มีข่าวลือมาเยอะแต่เราไม่รู้ว่าคู่ไหนไงแต่ที่ก็บอกว่าเป็นคนดังด้วยไง
เขาก็เชื่อมโยงเยอะนะแม่หลายคู่เลย อย่างเช่นแก๊งเฟอร์บี้อย่างคุณแม่พิรณีกับคุณสงกรานต์หรือจะเป็นคุณแต้วกับไฮโซปนัยนะเขาก็ตั้งกันว่าถ้าเป็นแต่งงานก็ต้องเป็นคู่นี้แล้วล่ะเพราะคู่อื่นก็ไม่เห็นมีกระแสเลยเพราะว่า 2คู่นี้หวานออกสื่อกันมาโดยตลอดนะสาวแต้วก็เพิ่งจะไปถ่ายชุดแบบแต่งงานมาด้วยนะเหมือนจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรแปลกๆให้ชาวเน็ตได้รู้กันว่าเอ๊ะจะมีงานใหญ่ที่เป็นงานแต่งหรือไม่นั่นเอง
เออ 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 ฮะ อ่ะก็เดากันต่อไปเพราะเจ๊มอยเขาก็บอกกว้างนะคะแอปกับน้องต่อธนภพใช่ไหมเขาบอกแอปกับน้องต่อเนี่ยตอบกลับนะมีลุ้นร่วมงานกันอีกไหมหลังแฟนๆเชียร์นะขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอภาค 2
ใช่ครับ อ๋อเพราะภาคแรกเพิ่งจบไปคุณแม่เรียกว่าส่งท้ายเรตติ้งคือยอดสูงมากด้วยความแบบว่าทั้งหน่วงทั้งเศร้าจนน้ำตาโอ้โหล้นท่วมจอกันเลยทีเดียว
อืม ฮะ
สำหรับละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ กับการถือกำเนิดของคู่จิ้นคู่ใหม่ต่างวัยฮะชวนฟินอย่างคุณต่อธนภพนี่เป็นรุ่นลูกได้เลยไหมคุณแม่
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะรุ่นหลาน
รุ่นน้อง
รุ่นน้องเหรอ
เออ
กับคุณแอฟทักษอรนะฮะที่ทำเอาแฟนๆเรียกร้องอยากจะให้มีภาคที่2ต่อเพราะว่ายังค้างคาใจในหลายๆประเด็นของเรื่องนี่แหละอยากให้ทั้งคู่ได้ลงเอยกันขณะที่หลายคนก็ลุ้นอยากจะให้ คุณต่อคุณแอฟเนี่ยได้มีโอกาสร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ
ซึ่งตอนนี้2คนก็แน่พูดไปแล้วครับว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยร่วมงานกันได้อย่างแน่นอนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่แบบคุณจิ้นอยากจะให้แบบว่าคบจริงอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เขาบอกโอ๊ยไม่ได้
อ่า ฮะอ๋อมันไม่ได้
ต่อก็บอกว่าเป็นแบบเป็นพี่สาว
น้องน้องต่อเขามีแฟนอยู่แล้วต่อเขามีแฟนอยู่แล้วแอปนี้เขาก็มีลูกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
นั่นแหละครับบอกเป็นพี่สาวที่ดี อืม
ก็ลุ้นได้แต่ว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้นะคะเออ
อืม จิ้นกันไปแต่ภาค 2จะมีหรือเปล่าไม่รู้ก็ต้องรอดูนะขึ้นอยู่ที่ผู้กำกับเขาจะดูเรตติ้ง
จิ้นกันไป ใช่ค่ะ ขอ เกิดใหม่ใกล้ๆเธอแต่กระเทยข้างในเนี่ย
ใกล้ๆเธอ ทำไมครับ
ตายกี่ชาติก็ขาดเธอไม่ได้อืม
โอ้โหเรื่องนี้มีกี่ภาคแล้วคุณแม่
มีสองภาค
สองภาค
ใช่นะฮะก็มาสคาร่าเล่นเป็นนางเอก ใช่
นางเอกในบทบาท character เป็นไงคุณแม่
ตายกี่ก็ต้องตายไง
ตายอยู่นั่นแหละฮะตายล่ำไป
เออตายแล้วตายอีกตายแล้วก็ตายอีก
โอ
เปิด้มาไม่ทันพูดเลยก็ให้ตายไปก่อนเพราะเป็นคนไม่สวย
<laughs> โอ้เกิด <laughs> อ๋อเหรอเกิดแล้วก็ตายเลยเหรอคุณแม่
เป็นคนไม่สวยแล้วก็ชอบส่องผู้ชายก็ต้องตายก่อน
โอ้ ตายเลยแล้วก็เกิดใหม่
ตายเลย แล้วก็ตายอีก
ตายอีก
ชีวิตสั้นยิ่งกว่าลูกน้ำยิ่งกว่ายุงอีก
โอ้โหชีวิตน่าสงสารนะเรื่องเนี้ย
ใช่ค่ะนะฮะติดตามกันได้นะคุณผู้ชมนะฮะสำหรับมาสคาร่ากับผลงานตายกี่ชาติก็ขาดเธอไม่ได้นะฮะ
ครับ ก็ขาดเธอไม่ได้ เป็นนักแสดงนำ
เปล่าค่ะเล่นเป็นขี้ข้า
เป็นอะไรฮะ เป็น แล้วชอบ
นะฮะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะต้องขอขอบคุณนะฮะ
ครับ
AB Coffee นะคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่ากาแฟที่ใช้เนี่ยใช้พันธุ์อาราบิก้านะฮะแล้วก็มีสารสกัดจากรังนกใส่ด้วยนะฮะคอลลาเจนนะฮะแล้วก็สารสกัดจากอะโวคาโดถั่งเช่าตังกุยส้มแขกน้ำมันรำข้าวนี่คือครีมเทียมนะฮะ
อืมใช่ครับ
แล้วก็มีสารสกัดจากขมิ้นชันด้วยนะฮะ
โอ้ดีเลย
คอเลสเตอรอล 0% น้ำตาล 0% นะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าซื้อไปยังไงก็คุ้มเพราะดื่มได้ประมาณ 3-4 เดือน
ยาวนานเลย
3-4 เดือนตกเดือนละ100
ครับ
กว่าบาทจาก200 กว่าบาทเองคุณผู้ชมนะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรสุดคุ้มครับ
โปรสุดคุ้มวันนี้ครับซื้อนะครับทางด้านของ AB Coffee ซื้อ4กล่องแถมฟรีนะครับแก้ว AB Coffee 1ใบและก็กาแฟ AB Coffee ไปอีก1ซองราคาเกือบ 3,000 บาทเราให้จ่ายราคาพิเศษเพียงแค่ 1,190 บาทย้ำนะครับ 1,190 บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็โทรเลยครับเบอร์นี้ครับ065 594 1925 065 594 1925เขาบอกว่าไม่พอใจเรายินดีคืนเงินเลยครับ
อ่ะคุณผู้ชมนะ AB Coffee นะคุณผู้ชมผสมรังนก่และก็คอลลาเจนนะฮะหอมมากหอมจริงๆนะฮะอ่ะเวลาหมดแล้วนะวันนี้เราสองคนนะฮะแล้วก็นางเอกหนังนะฮะเป็นนางเอกหนัง
ใช ครับ ครับ โอ้ย
AV ด้วย
AV ด้วย
ใช่
โอ้โห
รู้ไหมว่า AV ของมาสคาร่าย่อมาจากอะไร
ย่อมาจากอะไรฮะ
อวตารนะคะ
อวตารนะฮะ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ